สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับนำเสนอ Milwaukee Shockwave Impact Duty นะครับเป็นของขวัญจากพี่ชายคนหนึ่งนะครับที่เดินทางจากอเมริกานะครับแล้วก็กลับมาเมืองไทยนะครับซื้อมาให้ผมนะครับอยากได้อะไรนะครับผมก็เลยบอกว่าอยากได้ดอกไขควงสักชุดหนึ่งนะครับพี่เขาก็เลยซื้อ Milwaukee Shockwave มาให้นะครับก็ขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูเลยนะครับว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับ สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับหรือประมาณเจ็ดนิ้วนะครับสิบสองเซนติเมตรนะครับห้าเซนติเมตรนะครับสวยนะครับก็เดี๋ยวเปิดให้ดูกันนะครับ นี่นะครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ การล็อกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูปุ่มเปิดปิดก่อนนะครับ อย่างเงี้ยก็ ยังเปิดได้นะครับ ก็สามารถหยิบได้นะครับหยิบหยิบได้ง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเราจะล็อกเนี่ยก็ เห็นไหมครับมันจะเพเยอนิดนึงนะครับ กดลงไปนะครับคราวนี้ก็ ล็อกสนิทนะครับ นี่นะครับ กรณีอย่างนี้ก็คือสมมุติว่าเราปิดไว้ก่อนนะครับเวลาที่เราจะเปิดใช้งานก็ เปิดได้ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ คือกันฝุ่นกันละอองเข้าไปนะครับเวลาจะหยิบใช้ดอกก็เปิดฝามานิดเดียวนะครับแต่ถ้าหากว่าจะทำการล็อกเลยนะครับก็ กดลงไปแรงๆนะครับให้ดังแป๊กนะครับมีดอกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับว่าชุดนี้นะครับมีกี่ดอกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบ ชิ้นนะครับสวยงามนะครับเหมือนกระเป๋าเล็กๆเลยนะครับ ส่วนรูทางด้านหลังนี้นะครับที่เห็นเป็นรูเกลียวนะครับ ก็สำหรับ ใช้แขวนได้นะครับ ซึ่งผมเตรียมน็อตมาไว้ให้สามขนาดเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะลองหมุนให้ดูนะครับเวลายึดข้างฝานะครับโผล่จากผนังมาก็เราก็สามารถที่จะ หมุนตัวกล่องนี้เข้าไปนะครับเพื่อล็อกได้นะครับถ้าหากว่าเราจะจับตั้งนะครับก็ลองน็อตที่มีขนาดยาวดูก็ได้นะครับ นี่นะครับ คล้ายๆตั้งโชว์นะครับตั้งเพื่อหยิบจับใช้งานได้ง่ายนะครับเวลาที่เราจะหยิบใช้ดอกนะครับ นี่นะครับเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับช่องทางหนึ่งนะครับที่เราสามารถปรับแต่งในการจัดวางได้นะครับเสริมมาให้เหมาะกับการใช้งานนะครับ หรือว่าอยู่ตามไซต์งานต่างๆนะครับ นี่ก็ ผมว่าดีเลยนะครับน่ารักดีครับ เวลาที่เราจะหยิบใช้งานนะครับก็ จับตั้งขึ้นมานะครับก็จะดังแป๊กเลยนะครับ นี่ครับ จับตั้งขึ้นได้หมดเลยนะครับ ก็จะแข็งนิดนึงนะครับแต่ว่าก็โอเคครับทำให้ ไม่ไม่หลุดง่ายนะครับ นี่นะครับ คิดว่าวัสดุนี่ดีเลยนะครับมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็คงไม่บิดเบี้ยวง่ายนะครับ ถามว่าถอดออกได้ไหมนะครับถอดออกได้นะครับวิธีการถอดนะครับก็คือให้เราง้างทางด้านข้างนะครับ ง้างทางด้านข้างออกก็จะดึงออกมาได้ง่ายนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เหมือน มีปุ่มยื่นออกมานะครับ เพื่อที่จะล็อกกับ ตัวปุ่มข้างในนะครับก็สามารถปรับระดับได้นะครับ ผมว่าได้อรรถประโยชน์เยอะเลยนะครับ ทำให้เราปรับระดับได้นะครับว่า จะจะวางอยู่ในระดับไหนนะครับ ตัวดอกเขาก็จะเขียนว่า Milwaukee ด้วยนะครับ หัวหกเหลี่ยมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะใช้กับสว่าน Impact นะครับแต่ถ้าหากว่าเราจะเอามาใช้กับสว่านที่เป็นตัวเจาะนะครับอย่างเช่นผมมีสว่านแบบนี้อยู่นะครับเป็นตัวเจาะผมก็สลับเปลี่ยนหัวได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับอุปกรณ์เสริมตัวนี้ก็ สามารถหามาได้นะครับเป็นตัว จับดอกหกเหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ อันนี้ดอกยาวเดี๋ยวลองดอกสั้นดูบ้างนะครับที่เป็น ปากแบนนะครับ นี่นะครับ ก็สบายๆครับ ก็เป็นอุปกรณ์เสริมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีสว่านแบบนี้นะครับขันนี่ก็ ควรจะขันให้ครบทุกรูนะครับมีมีสามรูก็ควรจะทำการขันให้ครบทุกรูเลยนะครับ นี่นะครับ จะลอง ดอกนี้บ้างนะครับที่เป็นจับลูกบล็อกขนาดเล็กนะครับ ก็จะส่ายหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงยาวนะครับ นะครับ อ่านี่นะครับ สำหรับดอกที่เขามีมาให้นะครับอันนี้ก็จะสั้นหน่อยนะครับ ให้มาเยอะเลยนะครับ ดอกแฉกนะครับ ก็มีขนาดที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพราะว่า บางทีเราจะเจอ สกรูที่มีขนาดเกลียวแตกต่างกันออกไปนะครับเช่นเกลียวเล็กเกลียวใหญ่ แล้วก็ มีความตื้นลึกของเกลียวนะครับของสกรูชนิดต่างๆนะครับถ้าหากว่าเรามีดอกหลายๆชนิดเนี่ยก็สามารถที่จะ เข้าไปตาม รูสกรูได้นะครับแล้วก็ไม่ทำให้สกรูเกิดความเสียหายนะครับ นี่นะครับดอกสี่เหลี่ยมก็ ให้มาเยอะเลยนะครับ ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ข้างดอกก็จะเขียนไว้หมดเลยนะครับ Milwaukee Milwaukee นะครับสองดอกนี้ก็จะไม่เหมือนใครนะครับก็ กลับได้นะครับ นี่เป็น ดอกแฉกนะครับอันนี้เป็นดอกแบนนะครับทำให้เราสลับสวมกลับกันได้ง่ายเลยนะครับดอกนี้จะช่วยร่นระยะเวลาได้นะครับอย่างอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง นี่ครับเป็นแม่เหล็กนะครับ นี่นะครับ นี่ดูดดีเลยนะครับ ไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวลองตัวนี้บ้างครับ อันนี้ก็จะพอดีหน่อยนะครับ ไม่หลุดนะครับ นี่ครับเป็นแม่เหล็กนะครับช่องเวลาดึงนี่ก็ ใช้แรงนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ไม่หลุดได้ง่ายนะครับ นี้ใช้ในกรณีที่แบบว่าสมมุติว่าถ้าพวกนี้มันสั้นเกินไปนะครับ เนี่ยอย่างเนี้ยเรารู้สึกว่าสั้นเกินไปต้องเข้ามุมไปอีกนะครับก็จะช่วยให้แบบว่า ตอกได้ยาวมากยิ่งขึ้นนะครับนี่นะครับ อืม ก็เยี่ยมเลยนะครับนี่นะครับเปรียบเทียบให้ดูกันเลยนะครับอันนี้สั้นอันนี้ยาวนะครับอันนี้ดอกเท่ากันนะครับ อันนี้รูอันนี้ตื้นหน่อยนะครับส่วนอันนี้ลึกหน่อยนะครับ นะครับ เอาไปปรับแต่งกันเองได้นะครับว่าเราจะใช้ จับแบบไหนเพื่อเสริมนะครับหรือจะไม่ใช้จับเสริมก็ได้นะครับแต่ถ้าดอกเล็กขนาดนี้นะครับก็แนะนำเอาเป็นตัวนี้ดีกว่าครับ สวยหน่อยนะครับ นะครับ นี่นะครับก็ น่าจะจับดอกได้ดีนะครับเพราะว่าตัวเขาเองก็มีแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวลองสักสามดอก นี่นะครับสามดอกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวดูนะครับ ยกได้ไหมอ่ายกได้นะครับ เดี๋ยวลองดูดอกเล็กๆบ้างนะครับ นี่นะครับ สามดอกนะครับ ได้นะครับนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาใส่กลับคืนนะครับก็เอาด้านที่ เป็นแบบนี้นะครับลงไปนะครับ มาดูลักษณะของกล่องบ้างนะครับว่าสามารถจัดวางได้แบบไหนบ้างนะครับอันนี้วางแนวนอนนะครับ วางแนวตั้ง ลองตั้งด้านนี้สิอ่าอยู่นะครับ ด้านนี้ อยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองด้านบนบ้างนะครับว่าอยู่ไหม อ่ะก็อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังนะครับเกี่ยวแบบนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับก็คือด้านหลังนะครับที่พิเศษเลยก็คือเราสามารถที่จะ หาน็อตแบบนี้นะครับ มาขันนะครับ ขันเข้าไป แล้วเราก็ นี่นะครับขันลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ตั้งวางไปเลยครับแล้วก็ทำให้หยิบจับง่ายนะครับที่จะ เลือกใช้ตัวไหนนะครับก็ดึงออกมานะครับเสร็จงานแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับอย่างนี้ก็ อำนวยความสะดวกได้อีกแบบหนึ่งเลยนะครับพอได้ชุดนี้มาก็รู้สึกว่าเออชื่นชอบมากนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสวัสดีครับ